ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ ตอบปัญหาแฟนๆรายการกันต่อไปนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น คำถาม จากแฟนรายการ ท่านหนึ่งบอกว่า สวัสดีครับ ผมสอบถาม เรื่อง ความถี่ ในการใช้สารกำจัดปลวกครับ บ้านผมเป็นบ้านเดียว นะ ขนาด 50 ตารางเมตร อยู่ในอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี อยู่อาศัยมาแล้ว 12 ปี ช่วง 4-5 ปีแรกๆ ก็จ้างบริษัทกำจัดปลวก มาทำให้ แต่ช่วงหลังๆไม่ได้ทำแล้ว และเท่าที่สังเกตดู ก็ยังไม่พบร่องรอยจากการทำลายของปลวก ถ้าสภาพแบบนี้ ซื้อมาใช้แล้ว ต้องราด เคมีรอบๆบ้าน ทุกๆกี่เดือนครับ สนใจใช้สารกำจัดปลวกที่แนะนำ นะ แล้วก็ ท่านผู้ฟังครับ ท่านแฟนรายการท่านนี้ ก็ถามมาเรื่องสารกำจัดปลวกที่เราแนะนำปัจจุบันก็คือสารที่ชื่อว่า ฟิโปรเนก50นะครับ ใช้กำจัดปลวกได้ทั้ง ในบริเวณบ้าน นะฮะแล้วก็ ในสวน นะครับ สมัยก่อนเราจะแนะนำบางตัวซึ่งเราบอกว่าอันนั้นเราไม่ได้จดทะเบียนขายในบ้านนะครับใช้เฉพาะในสวนเท่านั้น นะครับใช้กับต้นไม้เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นฟิโปเนก50ใช้ได้ครับทีนี้วิธีการเนี่ย ให้ท่านดูอย่างนี้นะครับ ปกติปลวกเนี่ย เราก็ต้องสำรวจ โดยรอบ นะครับว่า มันมีร่องรอยของการทำลายไหม เพราะว่าปลวกที่ทำลายบ้านช่องห้องหอหรือว่าทั่วๆไปส่วนใหญ่เนี่ย 90% เนี่ยมันจะเป็นปลวกที่เรียกว่าปลวกใต้ดิน ปลวกพวกนี้เนี่ยรังมันจะอยู่ใต้ดิน มันจะเหมือนอย่างกับลูกมะพร้าวที่เราปอกเปลือกออกแล้วนะฝังอยู่เนี่ยเป็นก้อนก้อนก้อนเนี่ยเต็มไปหมด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะต้องมีการอัด ยากำจัดปลวกลงดิน ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ท่านถามบอกว่า กี่เดือน นะครับลาดรอบๆบ้านทุกๆกี่เดือนโอ้ย มันไม่ต้องทีขนาดนั้นแหละครับ นะบ้านผมนะ ราดไปทีหนึ่ง ปีสองปีผมยังไม่เจอปลวกเลยครับ แต่ว่าเอาละถ้ากลัว นะครับผมว่า ปีหนึ่งเนี่ย เราก็เอาสักครั้งหนึ่งเพราะโดยปกติเวลาเราไปจ้างบริษัทกำจัดปลวกมาใช่ไหมครับเราก็มักจะปีละ1ครั้ง นะครับอ้าวเราก็ใช้สารที่ชื่อว่าฟิโปรเนก50ทีนี้ถ้าเผื่อว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ท่านติดต่อมาที่ @buan2494 นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็จะได้ส่งของไปให้ท่านได้ถึงบ้านนะครับนี้เวลาราดเนี่ยนะ ก็ราดรอบๆบ้าน นะหรือจะเป็นต้นไม้ก็รอบๆบริเวณโคนต้นอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเพราะว่าปลวกเนี่ยนะมันเป็นภัยเงียบครับ บางทีอยู่ใน มันอยู่ใต้ดินเราไม่รู้อ่ะ อยู่ๆต้นไม้ก็เหี่ยวก็แห้งให้ตายไปเรื่อยใส่ปุ๋ยก็เหี่ยวแห้งมันเป็นอะไรอ๋อพอตายไปแล้วถึงได้เห็นว่าโอ้ยรากมันโดนปลวกทำลายเยอะเหลือเกิน นะครับเพราะฉะนั้นปลวกเป็นสิ่งที่เราต้องคอยสำรวจตรวจสอบและสังเกตดูนะครับ ปลวกปกติมันจะต้องสร้างปล่องขึ้นมาเพราะว่าโดยนิสัยของปลวกนั้นนะมันจะเป็น แมลงศัตรูที่ไม่ชอบแสง นะพวกนี้จะต้องสร้างปล่องแต่มันทำไมต้องทำปล่องมันจะต้องอาศัยปล่องเดินลงไปใต้ดิน ไปใต้ดินทำไม มันต้องการไปกินน้ำมันต้องอาศัยความชื้นจากดินนะครับอ้าวย้ำอีกทีนะฮะฟิโปรเนก50ใครสนใจก็ BU at sign นะ @BUAN 2494ไม่ต้องใช้เป็นเดือนแล้วครับมันใช้เป็นปี นะ ถ้าเรากำจัดแล้วเราก็หมั่นตรวจสอบดูแต่ถ้ากลัวจริงๆก็ ปีละครั้งปีละหนมันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากหรอก แต่ว่าถ้าปล่อยไว้แล้วก็หนักละ นะกว่าจะมาแก้ไขอีกทีหนึ่งบางทีหนังสือเป็นเล่ม กรอบนอกเห็นอยู่นะแต่ข้างในถูกปลวกทำลายหมดแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับอาจารย์ขนุนอ่อนเป็นรา เด็ดทิ้งไปหลายลูกแล้วค่ะ เอาน้ำหมักสำหรับเชื้อราไล่แมลงมาฉีด แล้วห่อด้วยกระดาษปลายเปิดแต่ไม่ได้ผลค่ะอยากทราบวิธีที่ถูกต้อง นะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวท่านก็เขียนมาว่าอย่างนั้น เอาน้ำหมักไม่ได้ผลแล้วครับ เพราะน้ำหมักมันไม่ได้เป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะไม่ใช่ครับ น้ำหมัก ชีวภาพนะส่วนมากหมักแล้วมันก็ได้ฮอร์โมน นะครับมันไม่ได้สารป้องกันกำจัดเชื้อรา เพราะฉะนั้น บอกว่าเอาน้ำหมักมาฉีด เพื่อจะไม่ให้ขนุนอ่อนเน่านะ เน่าครับนะเผลอๆในน้ำหมักมีเชื้อด้วยหรือเปล่า นะครับมันวิธีการเรามารู้ก่อนว่าไอ้ขนุนที่ผลอ่อนที่มันเน่าเนี่ย มันเน่าได้จากเหตุอะไรบ้างนะครับ เชื้อที่เราพบส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราเห็นมันเน่า แล้วก็จะดำฟู นะที่ผลอ่อนของขนุน อันนั้นจะเกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่า ไรโซปัส ไรโซปัส มันจะมี แมลงหวี่ ชอบมาไต่มาตอม แล้วเชื้อราก็จะติดไปกับแข้งขาของ แมลงหวี่ขาว ที่มาตอม พอมันตอมลูกนี้มันไปตอมลูกอื่น นะครับ ลูกอื่นก็จะ ติดเชื้อไปด้วยนี่เชื้อตัวที่หนึ่งนะไรโซปัสอาโตคาปีนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าเชื้อ โชนีโฟรา ถ้าเป็นเชื้อโชนิโฟรานั้น อาการที่เราเห็นผลอ่อนของขนุนสาขนุน ที่ได้รับการผสมเกสรแล้วจะแสดงอาการจุดเน่าสีดำหรือสีน้ำตาล แล้วก็จะลามแต่นี้ข้อสังเกต คือมันจะมีลักษณะต่างจากไลโซปัส นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไลโซปัสเนี่ย ไอ้ราดำเนี่ยนะมันจะเห็นเป็นฟูออกมา แต่ถ้าเป็นเชื้อ โชนิโฟรา นะครับ มันจะ มักจะเป็นสีน้ำตาลเรียบๆนะไปกับตัวของผล นะครับนี่ก็เชื้อราก็จะแพร่ระบาดไปโดยลม หรือว่าแมลงที่พามาสู่เข้าไปสู่เกสรนะครับ นี่เดี๋ยวผมค่อยบอกวิธี แก้ไขนะฮะอันนี้ก็2ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็คือโรคที่เราเรียกว่า โรคแอนแทรคโนสที่ผล ซึ่งเดี๋ยวนี้นอกจากจะเป็นกับผลอ่อนแล้ว มันยังเป็นกับผลแก่ได้ด้วย อันนี้ก็เกิดจากเชื้อ Colletotrichum gloeosporioides ปกติมันจะเป็นที่ใบอ่อนใบแก่จะเป็นจุดสีดำๆเล็กๆเกิดกระจัดกระจายโดยทั่วไปบนใบ แต่ถ้าเป็นที่ผลอ่อนจะทำให้ผิวนั้นยุบตัวลงแล้วก็จะมีกลุ่มสปอร์สีชมพูปกคลุมเนื้อเยื่อ ในส่วนที่เป็นโรค เชื้อก็แพร่ระบาดไปด้วยได้โดยทางลมทางฝนนะครับเพราะฉะนั้นปกติเวลาตอนที่ขนุนอ่อนเกิดผลมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งเราเห็นใบขนุนเป็นจุดเป็นแผลสีน้ำตาลเนี่ย ควรจะเก็บทำลายแล้วต้องฉีดพ่นด้วยสารกำจัดเชื้อราครับ จะไปมุ่งเอาน้ำหมักไม่ได้ผลแล้วครับ นะคุณจะใช้สารแมนโคเซปคาเบนดาซิมเทรนนิวส์เนี่ยนะครับ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดแต่ขอให้ทำความสะอาดด้วยการที่เก็บผลที่เน่าเนี่ยเอาไปทำลายเสียก่อน นะครับเอาไปทำลายเสียก่อนแล้วก็จะทำให้ มันไม่เกิดแต่ถ้าปล่อยให้เน่ามีแมลงหวี่มาตอมแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้น มันก็แพร่ไปเรื่อย ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่3โรคเนี่ยครับที่เป็นกับ ขนุนของเรา แต่ว่า ไอ้ที่จะลามไปเป็นกับขนุนลูกใหญ่ นะฮะ ก็คือ จะเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรค แอนแทรคโนส นะครับ ป้องกันกำจัดก็เหมือนกันแบบเดียวกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้าที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร